มีมาอีกแล้วครับผมสำหรับสกินใหม่ ROV Iggy Rimuru Tempest ตัวละครหลักจากซีรีส์อนิเมะเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วนะครับผมแอนิเมชันล็อบบี้สวยสดงดงามไม่ต่างกับมิลิมเลยนะครับเอาไป สิบทับสิบ ครับผมโดยสำหรับสกินนี้ผมมารีวิวค่อนข้างช้านิดนึงนะครับเพราะว่าติดไปทำงานต่างประเทศมานะฮะวันนี้ตื่นมาสุ่มสกินก็โดนไปประมาณ สี่พันห้าร้อย คูปองนะครับอันนี้คือรวมโทเค็นฟรีแล้ว ห้าร้อย อันนะครับวงเล็บถ้าทำกิจกรรมจริงๆเนี่ยสามารถรับโทเค็นฟรีได้ หนึ่งพัน อันเลยนะฮะโดยสำหรับไอเทมรูนพลังแฝงผมก็จะใช้ตามนี้เลยนะฮะใครพร้อมที่จะไปลุย rank มันๆกับอิกกี้อนิเมะแล้วแล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้หนึ่งครั้งแล้วไปกันเลยครับผม Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมเกม RoV บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้สูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือนเติมเกมดังๆได้ทุกเกมเลยสามารถจ่ายได้หลายช่องทางด้วยนะเติมได้ทั้งช่องทางบนเว็บไซต์ Line Facebook ไอ จี เติมเกมราคาถูกต้องที่ Richman Shop เท่านั้นเอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวแกนทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PJY Gamer นะและตอนนี้เราอยู่กับอิกกี้ Rimuru Slime นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าอิกกี้นะครับเป็นฮีโร่ที่เดินเกมสนุกที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมานะฮะจังหวะนี้เอล
ถึงเวลากูเข้ามาโยกอะใส่สะโพก
ดอไม่เอ้า จะบอกว่าเอลดอไม่รอดแน่แล้วพี่โตโผล่มาจากไหนวะเนี่ยโอ้โหมีทางด้านของเพต้ามาด้วยครับตอดไปก่อนก็แล้วกัน ฝากไว้ก่อนนะนะครับคืออิกกี้เนี่ยเป็นฮีโร่ที่แบบเคลียร์ creep กลางได้ไวมากๆพอเคลียร์เสร็จเนี่ยสามารถเดินไป gank ได้เลยนะครับช่วงเวลสองเนี่ยโคตรโหดแทบจะไม่มีใครแบบทานทนได้เลยนะครับยกเว้นแวน <laughs> เพราะว่าเวลาเราเข้าไปแบบ skill ใส่แวนนะแวนชอบ stun เรานะครับแล้วก็ skill ก็จะจบลงนะครับแบบงงๆนะฮะ จังหวะนี้ครับโอ้โหตัวนี้มันได้ตังค์เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเก้าสิบเก้าทองครับสามคนก็คนละร้อยป่ะนะครับโลมอาจจะได้น้อยหน่อยแต่จังหวะนี้ครับเลนบนโดน first blood ไปแล้วครับอืมจริงๆเกมนี้เราก็น่าจะไปช่วยบนนะฮะ <laughs> แต่ว่าแบบหมั่นไส้เอรันดอร์ไงก็เลยแบบมาเดินข้างล่างนะฮะจังหวะนี้ยัดใส่ทางด้านของเพต้าไปก่อนนี่ถ้าเรามี ulti นี่อาจจะได้นะครับเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย มีชักกระตุกชักกระตุก อยากจะมี ulti จริงๆเลยขว้างระเบิดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวนะข้างล่างครับ ป่าบวกป่าเอ้ยป่าเขาไม่ได้ป่านี่หว่าเอดอเลนนะครับเรียบร้อยเฮ้ยปลาฉลามของเราตึงอยู่เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราจัดการ carry ฝั่งตรงข้ามนะครับโอกาสได้มังกรแสงเนี่ยสูงมากๆนะเดี๋ยวเราจะช่วยแบบเพื่อนค้ำโตโร่ไว้นิดนึงเขาเรียกว่าการปั๊ม damage แบบฟรีๆ <laughs> ผมเดาได้เลยว่า จบเกมตานี้นะครับ damage ผมจะโคตรเยอะเพราะว่าน่าจะปั๊มกับโตโร่รัวๆนะฮะเฮ้ย ลองเล่นโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปลกๆละผมว่าเราเข้ากันลึกเกินนะครับกูจะรอดไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ โอ้โหทำใจแป๊บครับไปลุยกันต่อครับผมได้ยินว่าริมูรุเนี่ยในเรื่องนะครับเป็นสลามนะครับเพราะฉะนั้นตอนออกตัวจากบ้านเนี่ยคนอื่นเขาอาจจะขี่นู่นขี่นี่ขี่นั่นนะครับแต่ว่า skin นี้นะครับจะแปลงร่างเป็นสลามไปเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบ unique ดีนะครับแตกต่างเท่ดีเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่โตมาทำอะไรแถวนี้ครับนี่ปั๊ม damage ปั๊ม damage <laughs> คือเราเจาะแจ๊ใส่โตโร่เนี่ยเขาไม่น่าจะตายหรอกนะครับ ถ้าเกิดว่าจะตายเนี่ยต้องมีเพื่อนแบบทำ damage แบบเป้งๆยัดเข้ามานะครับถึงจะตายแต่ว่าเป็นการสะสม damage ให้เราเนี่ยเก็บ เอ็ม วี พี ได้ดีมากๆนะครับผมอ่า ฟาร์มไหมครับโอ้โห กูก็โดนนู่นโดนนี่มาครึ่งหลอดนะครับแต่ว่า น่าจะได้อยู่ครับผม ข้างล่างมีพี่โตครับสกิดไปก่อนโอ้โหไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะ <laughs> โอเคครับตอนนี้อาจจะแบบตึงๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยแต่ละตัวค่อนข้างจะ meta มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโตโร่นะครับเอรันดอร์นะฮะมาจ้านะครับผมสำหรับเพต้าเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบตัว meta นะแต่เก่งขึ้นเยอะมากใน patch ปัจจุบันนะครับก็แอบน่ากลัวอยู่นิดหน่อยนะฮะถ้าไปเจอคนเล่นเก่งๆแล้วผลักสองรอบแบบเซียนๆเนี่ยตายไม่รู้ตัวเลยนะครับผมผลักหนึ่งผลักสองตุ้มนะครับเดินมาช่วย carry กันหน่อยครับเฮ้ย เราขี่อะไรเนี่ยไซบีเรียนหรือเปล่า <laughs> ใครรู้ว่าตัวละครนี้ขี่อะไรนะครับคอมเมนต์กันได้นะอ่าเรื่องนี้ผมยังไม่ได้ดูนะครับผมแต่ว่าหลายๆคนบอกว่าสนุกมากแล้วก็ปั่นๆนะเดี๋ยวผมตามไปดูแน่นอนนะครับอืมพี่โต ฮีโร่ตัวนี้ไม่ยอมตายสักทีนะครับเดินดุกดิกดุกดิกนะฮะ โอเคครับ creep เข้านะเพื่อนไว้เลยสนใจไหม เราช่วยโซนได้นะนะครับนี่ ป่าใส่เอเลนดอร์ครับปุ้งปังปุ้งเป้งปุ้งปังแตกปะ นิดนึงช่วยกันตีดีกว่าเพื่อนช่วยกันตีโอเคครับผม ป้อมศัตรูถูกทำลายนี่ skin นี้ก็จะมีแบบว่าทั้ง skin ปุ่มแล้วก็ป้ายประกาศด้วยนะครับก็มาแบบเป็นมาตรฐานเลยนะฮะจังหวะนี้ ulti วางไปแต่ไม่ทันแล้วครับผมพี่ฉลามเอาไปแดกนะฮะ ตีได้ไหมพี่ฉลามโอเค เดี๋ยวมี stun ช่วยนะครับถ้าเกิดว่าพี่โตมาเนี่ยเราสามารถถีบได้เลย นะครับเอ้ย มาจ้าไม่เอาครับ ตัวนี้ก็ตัว meta เหมือนกันนะฮะตายโคตรยากนะครับไม่อยากยุ่งด้วยเท่าไหร่เดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวก่อนโอ้โหปอมกูจะแตกไปเนี่ย นะครับอ่าป่าเราเป็นงานอยู่นี่ว่าป่าเราเป็นงานนะครับ จัดโอ้โห จุกจุกจุกฝั่งตรงข้ามก็เล่นดีนะครับไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาตึงๆนิดๆนะครับแบบนี้ชอบ แต่ที่ชอบที่สุดก็คือ skill สองของ skin นี้นะครับเวลากดไปแล้วเหมือนจะมีแบบปีกอะไรโผล่มาสักอย่างนะครับโคตรเท่เดี๋ยวนะโอ้โห แล้วกดแข็งเอาไว้ครับผมมีช่วย stun หนึ่งทีแต่ต้องถอยละนะครับมากันเยอะจัดๆถ้ามี ulti โยนไปหาแบบ ป่าเขานะครับซิลน่าจะดีนะ ผมว่าเขาน่าจะ แอบ warp อยู่พุ่มนี้ครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีนะครับ <laughs> พี่โต ไม้ปั๊ม damage ได้ดีนี่ตานี้นี่ถ้าดูจากสกอร์เนี่ยเหมือนจะบวกกันไม่เยอะนะครับแต่จริงๆแล้วผมว่าบวกกันเยอะมากเลยนะแต่ว่าความตายมันน้อยนะครับเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยทั้งพิวนะครับแล้วก็มีอมตะด้วย นะแทบจะยกตี้เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับฝั่งตรงข้ามนะ ทีมเราก็พิ้วประมาณนึงนะแต่ผมว่าฝั่งตรงข้ามพิ้วกว่า นะครับ จังหวะนี้ครับมาเดินเล่นเลนล่างกันบ้างฮะโอ้โห เสียดายที่น้องฉีเนี่ยไม่ได้ใช้ skin อนิเมะเหมือนเรานะครับเพราะฉะนั้นไปดีกว่านะฮะอืมเดี๋ยวนะ ตรงกลางนี่แบบมาแบบลืมล่ำเลยนะครับส่ง ulti ไปก่อนนี่แต่เหมือนแบบตอนเวลเก้าอาจจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับต้องรอของแบบเยอะๆกว่านี้ก่อนนะแต่เทคนิคการเล่นอิกกี้ครับสาด skill ใส่ตัวโล่ปั๊ม damage ไปก่อน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่ซิลพี่ซิล เฮ้ยแบบ เมื่อกี้นี่แบบผมเซอร์ไพรส์นะที่ carry ของเรายังไม่ตุยน่าจะเป็นเพราะว่าได้พลังเกราะเพิ่มจากลัมเบอร์หรือเปล่า นะครับแต่จังหวะนี้แท้งเราเลือดไม่ค่อยมีครับผมแนะนำพี่ฉลามถอยดีกว่า <laughs> เราไม่มีคนยืนนะครับโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ฉลามเราโดนเอรันดอร์เก็บไปครับ ซิลครึ่งหลอดซิลครึ่งหลอดแล้วเดินตามเราด้วยเดินตามอืม ผมใช้ ulti เล่นเยอะไปเหรอวะนะครับรู้สึกว่าเวลาแบบจะใช้งานไม่มีใช้ นะฮะผมใช้เล่นเยอะไปหรือเปล่านะเฮ้ยเดี๋ยว ทำไมมัน
ฟิกเกอร์
มันมาไวจังวะ นะครับขี่สลามมาโคตรเร็ว patch นี้นี่มันต้องระมัดระวังตัวคูณสองจริงๆฮะเผลอแป๊บเดียวนี่คือตัวแตกได้เลยนะขออนุญาตโชว์ท่า warp ครับผมนี่ก็จะประมาณนี้นะครับตานี้ได้ warp บ่อยแน่นอนไม่ต้องห่วงไปเรื่อยต่อครับตอนนี้เหมือนมีการบวกกันหน้า Dark Slayer แล้วฝั่งตรงข้ามได้ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมพี่โตเอาพี่โตหน่อยเหลือเลือดนิดเดียวเองอือหือมันยังสไลด์หนีไปได้ครับ ตัวบ้าอะไรโคตรถึก <laughs> patch หน้าไม่รู้โดน nerf หรือเปล่านะครับเหมือน patch เอ่อ patch จะเข้าวันที่สิบสองนะครับได้ข่าวว่าจะ buff เอดาสด้วยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะเก่งขึ้นขนาดไหนนะแต่ว่าผมไปแอบดู scaling การปรับแล้วผมถือว่าตัวเลขที่ได้มาโอเคเลยนะน่าจะมีแววกลับเข้าสู่ meta อยู่นะครับแต่เดี๋ยวขอลองไปเล่นดูอีกรอบหนึ่งจังหวะนี้ขอยัดพี่โตนะครับ <laughs> แต่ยัดเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยเจ็บสักทีนะครับโอ้โหกูช่วยไม่ได้ว่ะ skill หมดโอ้พระเจ้าร่างกายฉันไม่เป็นอะไรฉันไม่สามารถเห็น creep เข้าป้อมได้ฉันต้องไปกันก่อนเดี๋ยวนะ ตรงกลางสามคนไหวปะวะ กันไหวปะเพื่อนเรา เห็นแล้วมันคันมือคันไม้มันต้องเดินมากันจริงๆครับตรงนี้ <laughs> สาดไปโอ้โหเรียบร้อยครับเพื่อนไม่อาจจะทานทนฝั่งตรงข้ามจริงๆเหมือนเขาจะมาห้าคนนะครับ นี่พี่ฉลามมาช่วยตรงนี้ครับผม ไป เราไปเข้ากลางกันนะครับ อืม เดี๋ยวนะ โอเคครับพี่เอ้ยอะไรวะเนี่ยมาจากไหนโอ้โห ไม่ทันได้เตรียมใจเฮ้ยแต่ว่า พี่หลามเอาอยู่ว่ะ คนนี้เขาตึงไงโอ้โหรำซ้ายรำขวาสวยจัดจัดพี่โตหนืดขนาดนี้ตายเถอะพี่ไปลุยกันต่อครับคุณผู้ชมฮะผมเลยยังชอบการกระดึบของสลามจริงๆเลยนะครับมันดูแบบ smooth ดีนะอ่า มาซุ่มพุ่มตรงนี้ครับ เผื่อว่าจะมีใครบางๆเดินผ่านแบบ ว่าไม่เอาพี่โต แล้วเป็นพี่ดอครับผมพี่ดอ ulti ใส่ปั้งเขาให้แต่ว่า ไม้ตุย มันเคี้ยวเว้ยอืม นะครับ จังหวะนี้เพื่อนได้มังกรแสงมานะฮะ หยอดหยอดไปครับหยอดหยอดไป ทีมเรามีลัมเบอร์ตัวเดียวหรือเปล่านะ ที่มีสองตัวนี่หว่าที่เปิดได้นะครับมีทั้งฉี่แล้วก็ลัมเบอร์นะครับเดี๋ยวเรารอเพื่อนเปิดสวยๆแล้วก็แบบเป้งๆ skill ไปดีกว่านะครับถ้าไม่มีใครเปิดเราก็แบบอาจจะแค่ตอดไปก่อน จังหวะนี้ผมเห็นแบบคนจะเปิดแล้วนับด้านขวาเนี่ยมันต้องมีคนโดนสาด skill ไปอ้าวเวรกรรมกูว่าวเลยทีนี้ <laughs> กูว่าวเลยครับอ่าแต่ยังได้อยู่แต่ยังได้อยู่ แล้วพี่โตครับอยู่กลางดงทีเรารอ skill สองแป๊บหนึ่งนะครับจะได้ปลารัวๆอืมอย่ามีใครมาตันกูนะครับซิลแม่ง <laughs> แบบเหมือนเป้าหมายชัดเจนอะไม่รู้ว่าเล็งไวเลตหรือว่าเล็งเรานะแต่แบบเดินมาทิศทางนี่มันใช่ปา skill ulti ไปครับ เต็มเต็มหัวมังกรแล้วจังหวะนี้พี่ลำป้อม <laughs> พี่ชายเข้าถึงการรำป้อมเพื่อนเอาดาครับส่วนเราทำทรงเป็น carry ครับจังหวะนี้ตีบ้านไป น่าจะปลอดภัยนะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามตายสามแล้วก็โพแมปอีกสองนะฮะนี่ ป้อมศัตรูถูกทำลายป้ายประกาศก็สวยใช้ได้นะครับมาดิเอเลนดอร์ครึ่งหลอดไปนะครับเฮ้ยพี่โตพี่โต จะเอาให้ได้จะเอาให้ได้มาดิครับ มาเลย แล้วโดดหนีทำไมอะโดดหนีทำไมเก่งจริงก็เข้ามารัวๆดิ ตรงนี้มีเอเลนดอร์แบบมาจ้า ขอแบบขอตอดนะครับ ขอแค่ตอดพอเพราะว่าเพื่อนอยู่กันไม่ครบนะตรงนี้อ่าแล้วตอนนี้พี่หลามบอกว่าได้เวลาออกล่ายังไม่ถึงฤดูเดี๋ยวเมียมึงตั้งไข่ นะครับเพลงดังเพลงดังนะครับใครยังไม่เคยฟังลอง search ดูนะครับยายกูต้องล่า ปา ulti ปุ๊บ ไม่โดนใครเลยโดนแค่ตัวเดียวเองนะฮะ หาจังหวะไปครับ ตัวนี้ก็พิ้วครับเอแลนดอร์เฮ้ยใครครึ่งหลอดเมื่อกี้ เห็นแวบๆนะครับ แต่ว่า ถ้าจะครึ่งหลอดตายนี่เราต้องมี Holy Thunder นะครับนี้ไม่มี Holy Thunder อาจจะไม่ตุยเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน พี่โตครับพยายามยืนผลัก stun ไปแล้วเรียบร้อยครับผมอันนี้แบบเล่นทีเผลอนะเอรันดอร์ค่อนข้างแพ้ทางไวเลตอยู่แล้วนะครับถ้าโดนไปเป้งเดียวนี้แทบจะครึ่งหลอดเลยนะครับสำหรับ damage ไวโอเลตนะ ปา skill ไปครับอืมรักษาระยะห่างนิดนึงนะจะได้ไม่โดนพี่ซิลปั่น เป้งเข้าให้ครับ แล้ว skill สองกูไปถึงเพต้าเมื่อกี้กูเขินเลยช็อตเนี้ยกูเขินอยากได้ป้อมว่ะเพื่อนเออ ส่วนพี่โตนี่ เหนื่อย พูดในคำเดียวว่าเหนื่อยขอแบบ ulti แบบเต็มเต็มกระบาลไปหนึ่งที ultimate จบได้ปะ จบได้มุ้ย ผมผมพยายามปาแล้วว่ะ ได้แค่นี้ว่ะนะครับ เอเลนดอร์เกิดเราต้องถอยก่อนละนะฮะ แล้วพี่เขาตามครับพี่เขาเร็วด้วยนะครับ stun ไปหนึ่งทีกูมีแค่นี้แหละ โอเคครับไวโอเลตเรายังจัดการให้ได้อยู่นะครับผมเอาละตอนนี้นาทีที่สิบห้าก็สเลเยอร์เกิดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะขออนุญาตยืนโซนนิดนึงนะครับผม มี stun หนึ่งทีผลักไปครับ ตอดตอดแล้วกูตอดเดี๋ยวพี่โต เอามาจ้าก่อนเอามาจ้าก่อนนิดนึง ulti มันเกือบจุกสำเร็จแล้วนะครับยังดีที่แบบเออยังดีที่แบบอะไรวะเมื่อกี้แบบเหมือนเขาแบบลังเลปะนะครับโอเค เอ้ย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 เอลันดอร์เอลคูอ่า ครับตรงนี้ปา skill อย่างปลอดภัย โอ้โอ้เดี๋ยวนะไม่สถานการณ์ตอนนี้บอกเลยว่าดูเดือดจัดๆนะครับโอ้โหแล้วฝั่งตรงข้ามได้ God Slayer ไปครับปา ulti ไปได้แค่ละลายโล่ของเพรต้าและเพื่อนเราได้มาเป็น double kill ครับไวโอเลตพี่หลามพยายามครับเดินเก็บ stack มา งานนี้มีบวกอย่างแน่นอนครับใส่ใครครับใส่ซิลไปจังหวะนี้บอกเลยว่าผมสลวยเงางามแน่นอนนะ นั่นมันซันซิลเอาละครับถึงแม้ว่าทีมตรงข้ามจะได้ God Slayer นะครับแต่ว่าตายไปสามครับเหลือแค่สองคนนี้เท่านั้นนะครับแล้วเรายังเหลือตั้งห้าคนแล้วเก็บไปหนึ่งครับเหลือแค่พี่โตครับแล้วตีป้อมไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นนะครับ ตุ้มแล้วก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัยขอบคุณ เอ็ม วี พี ซึ่งได้แก่อิกกี้ลิมูรุคนนี้นั่นเองนะครับผมได้ได้ไงวะเนี่ยนะครับผมว่าปลาฉลามก็เล่นดีนะครับอ๋อนึกออกแล้วกูไปปั๊ม damage กับโตโร่ไว้เยอะ <laughs> รับรองว่า damage เกิน สามสิบเปอร์แน่นอนนะโอเคครับก็สำหรับ skin นี้ผมให้ เก้าจุดห้าทับสิบ นะครับใครชอบก็ไปจัดตามกันได้นะครับสุดท้ายนี้ผมขอให้ทุกคนทานข้าวอย่างอร่อยแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ